นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี เปิดโครงการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย ตามวิถีรัฐธรรมนูญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตหนึ่ง พรรคเพื่อไทย ได้เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย ตามวิถีรัฐธรรมนูญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้การต้อนรับ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ ได้จัดโครงการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย ตามวิถีรัฐธรรมนูญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อตอบสนองต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ได้กำหนดให้รัฐส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชน ได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆ โดยการเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง ได้รับการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบในการเป็นพลเมืองที่ดีในระบอบประชาธิปไตย การจัดโครงการเสริมสร้างความเป็นพลเมือง จึงเป็นไปเพื่อให้คณาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายได้เข้ามามีส่วนร่วมกับสถาบันนิติบัญญัติในการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน ตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นพลเมืองที่ดี รวมถึงสามารถต่อยอดและยกระดับกลไกการขับเคลื่อนพลเมืองที่ดีในประเทศไทย ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ตามปณิธานที่ได้วางไว้สำหรับกิจกรรมประกอบไปด้วย การบรรยายเรื่องบทบาทอำนาจหน้าที่ของรัฐสภา ในการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย โดยทีมงานวิทยากรจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร จากนั้นเป็นเวทีเสวนาเรื่องบทบาทอำนาจหน้าที่ของรัฐสภา ในการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และมีการแบ่งกลุ่มระดมสมอง เรื่องบทบาทของเยาวชนกับการสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ในชุมชนท้องถิ่น พร้อมมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมในครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้าร่วมโครงการ จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมไทย ให้ก้าวสู่การเป็นสังคมประชาธิปไตยที่มีคุณภาพต่อไป